สวัสดีครับ ผมศรีกรุงอรุณสวัสดีครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ วันนี้ผมอยากจะมาคุยพวกท่านเรื่องระบบ เอ็ม จี เอ็ม ผม เอ็ม จี เอ็ม ก็คือ Member Get Member ผมดัดแปลงมาจาก เอ็ม แอล เอ็ม ผมเอาจุดที่ผมไม่ชอบ ในเรื่องของ ขายตรงทั่วไป ผมดัดแปลงจนกระทั่งทุกวันนี้ผมเชื่อมั่นว่า เอ็ม จี เอ็ม เนี่ยเป็นระบบที่ดีที่สุดละคุณจะขายก็ได้ไม่ขายก็ได้ นะถ้าคุณชักชวนมาเป็นสมาชิกสมาชิกขายคุณก็ได้ตังค์เวลาคุณขึ้นตำแหน่งถึงสุดๆจะสุดขนาดนั้นแล้วแต่ เราไม่เราไม่อั้นคุณ แต่ถ้าเกิดคุณเดือนไหนที่คุณทำไม่ได้ตำแหน่งไม่ลดครับเราเรียกว่าขึ้นแล้วขึ้นเลย นี่ก็คือจุดดีของเราคุณเป็น downline ของ upline คุณนะ upline คุณอาจจะไม่ทำงานคุณเป็นคนทำงานคุณสามารถแซงได้เลย upline คุณมีหน้าที่อย่างเดียวชักชวนคุณเข้ามาอยู่ในวงการนี้ แล้วสิ่งที่คุณขายนะเขาก็กินค่าแนะนำคุณถึงเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าตำแหน่งคุณยังน้อยกว่าเขาเขาก็กินค่าแนะนำคุณ ค่าตำแหน่งคุณตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ ยันสูงสุดถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถ้าคุณสามารถที่จะเป็นมืออาชีพนะคุณมีลูกทีมนะผมวิเคราะห์อย่างเดียวอะนะ ถ้าคุณมีลูกทีมเกินสองร้อยคนภายในสองปีผมเชื่อว่าคุณมีได้เป็นแสนแน่ เพราะสโลแกนผมมีได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ เอ็ม จี เอ็ม นะ เปรียบเสมือน คุณสร้างเครือข่าย ลึกกี่ชั้นก็ได้ ไม่จำกัดนะปัจจุบันนี้เนี่ยผมมีสมาชิกหนึ่งคนเนี่ยนะที่มีคนที่ติดตัวเขาประมาณพันเศษเศษเราเรียกว่า downline ที่ติดตัวเราแล้วถ้าในในจนหนึ่งพันเศษเศษเนี่ยแตกไปอีกเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนเป็นโหลนเนี่ยอีกเกือบเกือบสามหมื่นกว่าคน เชื่อได้ว่าอีกสักห้าปีคนคนนี้มีสมาชิกเป็นแสนละในอดีต ผมใช้เวลานะฮะยี่สิบสี่ปีซึ่งทำระบบเก่าผมมีสมาชิกแค่ หกพัน กว่าคนตั้งแต่ปีห้าสามที่ผมคิดค้นระบบ เอ็ม จี เอ็ม สำเร็จเริ่มต้นในปีห้าสาม ปัจจุบันนี้หกสอง เก้าปีผมใช้เวลายี่สิบสี่ปีมีสมาชิก หกพัน กว่าคน แต่ใช้ระบบ เอ็ม จี เอ็ม เนี่ยแค่เก้าปีอ่ะปัจจุบันนี้สมาชิกแสนเก้าละ เชื่อแน่ว่าเดือนเดือนหน้าอีกเดือนนึงอ่ะเป็น สองแสน คนปัจจุบันนี้เนี่ยนะสมาชิกผมเนี่ยสมัครเดือนนึงประมาณ ห้าพัน กว่าคนอีกสิบปี ผมมีสมาชิก หนึ่งล้านคน ถ้าเรามาวิเคราะห์กันประชาชนเจ็ดสิบล้านคน เอาแสนเก้าไปหารเจ็ดสิบล้านคนเท่ากับสามร้อยเจ็ดสิบคน สมาชิกผมหนึ่งคนดูแลคนสามร้อยเจ็ดสิบคนแต่ถ้าอีกสิบปีล่ะประชากรอาจจะเจ็ดสิบห้าล้านคน แต่สมาชิกผมมีหนึ่งล้านคนแล้วล่ะพวกท่านเข้ามาก่อนก็ศึกษากับเราเลยเดิมทีมีสโลแกนว่ามีรายได้เป็นแสนต่อเดือนเนี่ยหลายคนลองจีหาว่าผมเนี่ยคงหลอกเขาแต่ปัจจุบันนี้นะมีคนมีรายได้เกินห้าแสนละ เชื่อแน่ว่าเดือนหน้าต้องเลยหกแสนละ แล้วมีหลายๆคนที่ใช้เวลาสิบแปดเดือนมีรายได้เกินแสนต่อต่อเดือนละ ล้วนแล้วแต่ เอ็ม จี เอ็ม เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีรายได้ เอ็ม จี เอ็ม ซึ่งสิ่งที่เราภูมิใจสุดคือถูกต้องตามกฎหมายเราไม่หลอกลวงใครไม่สร้างภาพแต่ได้ทุกคนได้หมดสิ่งที่เราพูดกับสังคมได้ นะ เราถามว่าเราระบบ เอ็ม จี เอ็ม เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับประกันภัยเนี่ย เราไปสร้างให้ประชาชนมีสวัสดิการใช่ไหมล่ะ ในเมื่อโรงพยาบาลของรัฐนะ ยังไม่สามารถดูแลคนไข้ได้ มากมีลูกค้าแขนหัก มีแต่พรบอย่างเดียวรักษา แปดหมื่น ไปลองนอนโรงพยาบาลของรัฐนอนโรงพยาบาลของรัฐบอกหมอยังไม่พร้อม ต้องพันเฟือกไปยี่สิบวัน ถึงจะรอหมอผ่าตัด ถ้าคุณซื้อประเภทสามอีกสักฉบับหนึ่งอย่างน้อยๆคุ้มครองสักสามแสนเป็นสามแสนแปดคุณไปชนใครแขนหักคุณนอนโรงเอกชนก็ได้นะ สองแสนอยู่ละ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ระบบ เอ็ม จี เอ็ม ก็มาประยุกต์ว่าทำให้ประชาชนมีสวัสดิการมากขึ้นมากขึ้นแล้วทุกบาททุกตังค์เสียภาษีด้วยตามกฎหมายกำหนดเลยทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายหมดนะนี่คือสิ่งที่ภูมิใจเพราะฉะนั้น เอ็ม จี เอ็ม ไปไหนทุกคนรวยหมดครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ